กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาของพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุท คงเทศสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับบ้านเราตอนนี้อากาศมันแปลกๆนะฮะในช่วงที่มันควรจะหนาวมันก็ร้อนไอ้ช่วงที่มันควรจะร้อนมันก็ฝน
อืม ใช่ค่ะ
<laughs> ไอ้ช่วงที่มันควรจะฝนมันก็ฝนไม่ค่อยจะมาแล้วมันก็ไปร้อนแทนนะฮะ
อืม เราต้องหาอะไรสดชื่นสดชื่นกินค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าอาหารที่เราเชิญชวนคุณผู้ฟังทำกันโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับมันล้วนแล้วแต่ช่วยทำให้ร่างกายของเรามีความสมดุล
ใช่ ค่ะ
อย่างเราหนาวเนี่ยเราก็สามารถกินให้อบอุ่นได้นะครับหรือเราร้อนเนี่ยเราก็กินให้สดชื่นได้
อืม ค่ะ
แม้กระทั่งเราไม่สบายนะครับเราโอ้โหปากขมปากเราจืดอะไรก็ตามเราก็สามารถเลือกของกินที่ทำให้เราอยากอาหารได้
ใช
นะครับซึ่งพวกนี้มันขึ้นอยู่กับทั้งประสบการณ์ด้วยทั้งข้อมูลความรู้ต่างๆซึ่งอาจารย์ศันสนีย์ท่านจะเป็นผู้ที่มีทั้งประสบการณ์ด้วยนะครับแล้วก็มีข้อมูลต่างๆว่าอาจารย์สะสมตำราที่เกี่ยวข้องกับอาหารเนี่ยมาค่อนข้างหลากหลายนะครับตำราของอาจารย์เนี่ยจะเป็นตำราทั้งจากของโบราณดั้งเดิมของบรรพบุรุษของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำรับสายเยาวภาอาจารย์เคยพูดถึงอยู่เสมอๆนะครับหรือจะเป็น
่ ค่ะ ของเจ้าจอมสดับ
เจ้าใช่ครับแล้วก็มีแม่ครัวหัวป่าที่เป็นตำราแรกสุดเลยที่
อา ใช่ค่ะ อาหารเล่ม แรกค่ะ
มีสัดส่วน
ค่ะ
แบบสากล
อืมค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่ง น้ำพริกอาจารย์คึกฤทธิ์เงี้ยอาจารย์ก็มีคืออาจารย์จะหอบหิ้วตำราต่างๆเหล่านี้มาเพื่อใช้ในการผลิตรายการกันอยู่เสมอๆแต่ว่ามีหนึ่งเซตของหนังสือเหล่านี้ที่อาจารย์เป็นผู้รวบรวมแล้วก็เรียบเรียงเองจากการที่ถอดสูตรแล้วไปลองทำเองด้วยคือแปลว่าตำราต่างๆที่อยู่ในหนังสือเซตนี้เคยทำหมดละ
เออ ค่ะ ค่ะ เคยทำหมดแล้วค่ะ
นะฮะแล้วก็มาแยกเป็นประเภทว่าประเภทนี้เป็น ประเภท เครื่องจิ้มน้ำพริกเป็นประเภทผัดทอดตุ๋นอะไรแล้วแต่แบบนี้
เป็นประเภทเครื่องน้ำพริกที่ทำมาจากผลไม้
ผลไม้นะฮะ
นะคะ เป็นประเภท เครื่องจิ้มตระกูลหลน
หลนครับ
นะคะ ประเภทของอาหารจานเดียวที่เรียกว่าข้าวปรุงสำเร็จ
อาจานเดียว ครับ
แล้วก็เป็นอาหารจานยำ
ฮะซึ่ง4แบบนี้เนี่ยอาจารย์ได้ทำผลิตเป็นหนังสือมาเมื่อตอนที่ยังรับราชการอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับที่สวนสุนันทานะฮะแล้วก็ตอนนั้นอาจารย์ก็ทำเพื่อการเรียนรู้นะฮะ
สวนสุนันทาค่ะ ใช่ค่ะค่ะทำแจกฟรีค่ะ
ทำแจก ครับซึ่งอันนี้ก็ผ่านมาหลายปี <laughs> เป็น
หลายสิบเลย
10 ปีฮะถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบยังพอมีไหมอาจารย์
<laughs> บางเล่มยังพอมีเหลืออยู่ค่ะ
ครับก็ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดอยากได้เรื่องไหนเป็นพิเศษหรือว่าสนใจอันไหนเป็นพิเศษลองบอกมาก็ได้นะเผื่ออาจารย์จะยังมีโอกาสจะ
ค่ะ ถ้าพอมี
หาวิธีการส่งต่อได้อยู่นะครับมียำ
ค่ะ ค่ะ
มีเครื่องจิ้มที่จากผลไม้ไม่ใช่น้ำพริกผลไม้นะครับแล้วก็มีหลน
น้ำพริกจากผลไม้ เครื่องจิ้มพวกหลน
ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ
ข้าวปรุงสำเร็จ
ข้าวปรุงตัวข้าวปรุงสำเร็จเนี่ยน่าสนใจมากอาจารย์เพราะว่ามันคืออาหารจานเดียวซึ่งมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ใช่ค่ะ
ของเรานะครับตำรับข้าวปรุงสำเร็จเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วนะ
ใช่แล้ว
แล้วมันคือทำออกมาเพื่อที่ว่าจะได้กินด่วน
ข้าวปรุงสำเร็จจะมีเซตที่น่าสนใจอยู่เป็นข้าวง
ครับ
บ6ชนิด
ครับ
ซึ่งแต่ละชนิดจะมีความแตกต่างกันหมดเลย
อืมฮะ
แล้วก็ผนวกกับข้าวปิ้ง
ครับ
คือทั้งทุกเมนูนี่คือ ทำให้สุกด้วยการย่าง
ใช่ครับ
แต่เครื่องที่เอามาใช้ในการย่างแต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันแล้วก็คือทำเสร็จในหนึ่งจานในหนึ่งพอชั่นอ่ะ <laughs> คือฉวยไปกินได้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ฮะแล้วก็ จะกินระหว่างเดินทางก็ได้หรือแม้กระทั่งกินระหว่างกำลังทำงานอยู่ก็ยังได้เลย
ใช่ค่ะ
อย่างในกรณีข้าวงบ คือปิ้งอยู่ในห่อครับ
ปิ้งอยู่ในห่อใช่ค่ะมันเหมือนกับว่าสมมุติว่า
ครับ ฉีกห่อออกมาหรือบีห่อออกมากัดกินได้เลย
นึกภาพท่าน ค่ะ นึกถึงภาพท่านกินข้าวเหนียวปิ้งอ่ะ
ฮะแบบนี้
ใช่ไหมคะแล้วก็แกะใบตองออกแล้วก็นั่งแทะไปด้วยทำงานไปด้วยได้
ใช่ ใช่แบบนี้
แต่ข้าวเหนียวปิ้งเป็นขนมแต่อันนี้เป็นของคาว
ครับ แล้วเป็นของคาวที่มีส่วนประกอบต่างๆมีวัตถุดิบต่างๆที่ค่อนข้างจะครบถ้วนองค์ประกอบคุณค่าสารอาหารที่
ใช่ค่ะ
เราเคยคุยกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างครบกันหมดทุกอย่างเลย
ค่ะอืม
นะครับสำหรับเมนูที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับที่เราพูดถึงนี้เลย แต่ที่ผมพูดนำถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าสำหรับอาจารย์เองที่ทำงานเกี่ยวข้องกับตัวอาหารอาจารย์ก็อยากจะให้ผลงานที่อาจารย์ทำเนี่ยเป็นที่แพร่หลายแล้วก็ได้ประโยชน์กับผู้อื่นอาจารย์ก็เลยทำเป็นลักษณะของหนังสือแบบนี้
ค่ะ
แต่มีอีกท่านหนึ่งนะครับที่ท่านก็ทำงานเกี่ยวข้องกับอาหารด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วท่านก็ไม่หวงวิชา
อืม ใช
ท่านก็นำข้อ่มูลความรู้ต่างๆเหล่านี้มีทั้งบอกเล่าบอกกล่าวเมื่อเจอตัวต่อตัว
ค่ะ
หรือเปิดอบรมเปิดสอน
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งท่านก็ทำเผยแพร่กันในสื่อต่างๆด้ว่ยนะครับท่านผู้นี้ก็คือ
ใช ค่ะ เชฟวิชิตมุกุระค่ะ
สวัสดีครับเชฟวิชิต <laughs> ขอบพระคุณ
<laughs> ท่านคงจะสะดุ้งนะเพราะเราพูดถึงท่านบ่อยมาก
พูดถึงท่านอยู่ <laughs> ครับขอบพระคุณที่เราได้นำความรู้ของท่านมาบอกต่อกับคุณผู้ฟังอีกนะครับสำหรับตำรับในวันนี้เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะอาจารย์
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วเราอยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังมาหลังจากลองทำกินเองแล้วติดอกติดใจทำขายกันดีกว่า
ใช่ทำขายได้ด้วย
ผม ว่าน่าจะขายดีฮะน่าจะขายดี
เมนูแพงด้วยนะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวรสชาติของมันหรือว่าวิธีการอะไรต่างๆดูคล้ายกับจะยุ่งยากแต่ พอฟังจากที่เชฟวิชิตท่าน เล่าท่านบันทึกเอาไว้แล้วเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับทำขายน่าจะสะดวกดีด้วยซ้ำวันนี้เมนูของเราชื่อว่าอะไรครับอาจารย์
ไม่ได้ยากค่ะ เอาชื่อของท่านเลยนะคะคือ
ครับ
ต้มผักกาดดอง ปลาช่อนกับหมูสามชั้น
โอ้ ต้มผักกาดดอง
สามชื่อเลย
<laughs> ต้มผักกาดดองเนี่ยนึกออกว่าเราชอบกินต้มผักกาดดองใส่อะไรนะกระดูกหมูบ้างไส้หมูบ้างใช่ไหมแต่งานนี้ไม่ครับเป็นผักกาดดองที่เป็นปลาช่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และยังไม่พอยังใส่หมูสามชั้นเข้าไป
ใช่ค่ะ
<laughs> มันต้องมี ความหมายอะไรแน่ๆที่ต้องใส่เยอะขนาดนี้นะครับเอาเริ่มต้นจากหมูสามชั้นเราใส่เพื่ออะไรครับอาจารย์
อืม เพื่อให้ทำให้ตัวผักกาดด้วยความที่มันมีมัน
ครับ
นะคะพอเอาน้ำมันมาต้มกับผักกาดดองเนี่ยมันจะทำให้ตัวผักกาดดองเนี่ย ไม่กระด้าง
อ่าครับ
นุ่มแล้วก็อร่อยมากขึ้น
อืม
นะคะ สังเกตดูว่าเวลาเราต้ม ผักกาดดองเฉยๆ
ครับ
เราจะไม่ต้มกับเนื้อหมูเฉยๆใช่จะมีหมูสามชั้นหรือไม่ก็มีไส้หมูกระเพาะหมู
จะเป็นหมูสามชั้น ครับ ใช่ฮะ
เพราะพวกนี้จะมีไขมันสูง
ครับ
พอต้มไปด้วยกันแล้วเนี่ยมันจะทำให้ มีความนุ่ม
ครับ
หอมแล้วก็อร่อยมากขึ้น
อืมครับทีนี้ผักกาดดองเนี่ยปลาช่อนต้มผักกาดดองกับปลาช่อนอาจารย์
ใช่เมนูนี้เป็นเมนูเก่าที่เคยกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับ
นะคะแต่ว่าปลาช่อนเนี่ยเราจะต้องเป็นปลาช่อนทอด
อ่า
ไม่ใช่ปลาช่อนดิบเป็น ที่ ชิ้นๆนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เละมันก็จะเป็นเนื้อที่เนื้อทอดมันก็จะแข็งๆหน่อยนึงแต่ว่าพอไปอยู่ชุ่มอยู่ในน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
ไม่เละ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ฟังดูจากชื่อเมนูแล้วก็จากวิธีการแล้วเนี่ยมันเหมือนมันเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาไหมฮะอาจารย์
ใช่ค่ะ เราน่าที่จะได้รับอิทธิพลมาจากของจีน
อ่าครับ
นะคะ
ครับ
ดูเครื่องปรุงหลายๆอย่างและคล้ายกับสไตล์ของเจียน
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยเรากลายเป็นว่าเอามาต้มเพื่อให้มีน้ำซุป
ครับ ครับ
นะคะ
แล้วก็ซดน้ำซุปคือถ้าเป็นเจียนเนี่ยซดไม่ได้น้ำซุปมันจะเข้มข้นมาก
ใช่แต่อันเนี้ยมันจะซดน้ำซุปได้
แล้วจะสดชื่นด้วย
แล้วน้ำใช่น้ำซุปเนี่ยมันก็จะมีรสชาติเค็มเปรี้ยว
ครับ
เปรี้ยวจากผักกาดดอง
อืมแสดงว่าผักกาดดองที่จะเอามาใช้เป็นผักกาดดองเปรี้ยวนะครับไม่ใช่ดองเค็มนะครับ
ถูกต้อง ค่ะ เราจะไม่ใช่ผักกาดดองที่เอามากินกับข้าวต้มหรือผักกาดดองที่มีแต่หัวนะคะ
อ่ะ ฮะ ครับ
เราจะนึกถึงผักกาดดองเปรี้ยวที่เราไปซื้อตามตลาดที่ขึ้นออกมาเป็นต้นแล้วมีใบด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
แบบนั้นเลยนะคะเอาผักกาดดองค่ะ
ดองไห ฮะ
หนึ่งต้น
หนึ่งหัว
โตหน่อยเอามาล้างให้สะอาดบีบน้ำเปรี้ยวออกซะมั่งไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะเปรี้ยวตาเหล่ไปเลยนะคะ
ฮะ ครับ <laughs> เปรี้ยวทะเล
แล้วก็เอามาหั่นเป็นท่อนๆนะคะตอนช่วงหัวที่มันเป็น
ครับ
ตอของมันเนี่ยให้ผ่าด้วย
แข็งแข็ง ครับ
นะคะให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ
ครับ
บีบน้ำให้แห้งเตรียมไว้อันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองปลาช่อนตัวโตๆเขื่องๆสักหนึ่งตัว
ครับ
ล้างขอดเกล็ดทำความสะอาด
ครับ
แล้วก็เอามาหั่น
ฮะ
นะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะหั่นตามขวาง
ครับ
ให้เป็นแว่น
ก็คือ ทั้งกระดูกเลยทั้งก้างปลาเลย
ๆใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาไปทอดให้เหลือง
ครับมันก็จะเป็นหน้าตาถ้านึกไม่ออกว่ายังไงก็ลองนึกถึงปลาอินทรีทอดนะแบบนั้นนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เอาไปทอดให้เหลืองอ่ะพักเอาไว้
ครับ ครับ
อันที่สามหมูสามชั้น
ครับ
หมูสามชั้นเนี่ยน่าจะประมาณสักครึ่งกิโล
ครับ
โดยประมาณนะคะ
ครับ
หั่นเป็นท่อนหั่นเป็นก้อนๆสี่เหลี่ยม
เป็นก้อน ใหญ่นิดนึงฮะ
โตๆใหญ่นิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาไป
ครับ
เหมือนกับรีดน้ำมันออกคล้ายๆกระเจียวแต่ด้วยความที่มันเป็นหมูสามชั้นมันไม่ได้เป็นกากหมู
ครับ ครับ
นะคะเราเอาไปผัดเพื่อเอาน้ำมันออกบ้าง
ซึ่งถ้าหากว่าคุณหั่นเล็กๆเนี่ยตอนที่เอาไปทำกระบวนการที่ว่านี้มันจะรัดตัวฟีบเล็กลงแล้วมันจะแข็ง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องหั่นเป็นก้อนซะหน่อยหนึ่ง
อืม
นะครับ
นอกจากนั้นก็จะมีเครื่องปรุงรสอื่นๆคือประกอบไปด้วยขิงซอย
ครับ
นะคะแล้วก็
กิ่งซอยที่ซอยเป็นเส้นๆนะอาจารย์
ซอยเป็นเส้นๆค่ะ
เจียนเลยเนี่ย
เหมือนเลย
<laughs> เหมือนเลยครับ
เหมือนเลยเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวครับ
ค่ะ
เต้าเจี้ยวนี่ใช้เต้าเจี้ยวยังไงฮะอาจารย์มันจะมีเนื้อน้ำของมันหรือเป็นเม็ดถั่วเลยนะฮะ
ทั้งเนื้อน้ำเลยค่ะ
ทั้งสองอย่างเลยนะครับเอาละ
ค่ะ
มาเริ่มต้นทำกันเลยอาจารย์
นะ เอาเราเริ่มต้นด้วยการเอาหมูสามชั้นที่เราหั่นเอาไว้นะคะลงกระทะ
ครับ
ไฟอ่อนๆรวน เราใช้คำว่ารวนแล้วกันนะคะ
ครับ ครับ
รวนให้จนกระทั่งมันเหลือง
ฮะ
พอมันเริ่มเหลืองปั๊บเนี่ยน้ำมันก็จะออก
ใช่ครับ
นะคะพอน้ำมันออกมา เราก็พอมันเหลืองได้ที่แล้วเราก็ยกขึ้นพักเอาไว้
แล้วก็เอาตัวหมูเนี่ยออกพักเลยฮะ
เอาขึ้น ค่ะ เอาน้ำมัน นอกจากนี้เรายังจะใช้สามเกลอ
ครับ
คือกระเทียมพริกไทยรากผักชีแต่ไม่ต้องถึงขั้นตำให้ละเอียด
ครับ
ใช้รากผักชีสัก 4-5 ราก 5-6 รากก็ได้นะคะกระเทียมสัก
ครับ
7-8 กลีบแล้วก็พริกไทยสัก1ช้อนชา
ครับ ฮะ
เอามาบุบให้แตกนะคะหรือเอามาทุบ
ครับ ฮะ
แล้วก็เอาลงไปผัดกับน้ำมันให้หอม
ทีนี้ น้ำมันตอนที่เราเจียวหมูเนี่ยมันน่าจะได้ออกมาเยอะเราก็ต้องเอาตักออกไปบ้างใช่ไหมอาจารย์
ตักออกค่ะ
เหลือไว้สักแค่ไหนดีครับกับปริมาณที่เดี๋ยวเราจะทำกับหัวผักกาด1หัวปลาช่อน1ตัวแล้วก็หมู เท่าไหร่นะครึ่งโลนะครับ
จริงๆแล้วน้ำมันเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรมากเลยเพราะว่า เราต้องการเอามาแค่ผัดสามเกลอให้หอม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นแค่ไม่เกินสัก2ช้อนโต๊ะก็พอ
เพราะฉะนั้นถ้าที่มันมีอยู่เหลืออยู่เยอะกว่านี้อยู่แล้วก็เอาออกซะให้เหลือประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผัดสามเกลอ
แล้วก็เอา สามเกลอเนี่ยเอาลงไปผัดให้หอมพอจากผัดให้หอม
ครับ
เราจะต้องมีพริกค่ะ
ครับ
พริกเม็ดใหญ่เนี่ยหั่นเป็นท่อนๆพริกเหลืองพริกแดง
ครับ พริกชี้ฟ้าครับ
เป็น ตระกูลเนี้ยนะคะหั่นเป็นท่อนๆโตนิดนึง
ท่อนเนี่ยก็คือสำหรับ1เมล็ดยาวๆของมันเนี่ยสักแบ่ง4โดยประมาณเนี้ย
ค่ะโดยประมาณค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาลงไปผัด
ผัดด้วยครับ
เอาขิงลงไปผัดกับสามเกลอ
ครับ
จากนั้น เอาเต้าเจี้ยวลงไปผัดการที่เอาเต้าเจี้ยวลงไปผัดกับน้ำมันตัวเนี้ยมันจะทำให้เต้าเจี้ยวเนี่ยหอม
ครับ ครับ
พอหอมเสร็จเรียบร้อยเติมน้ำหน่อยนึง
ไม่ให้เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับจะงวดลงไปเรื่อยๆกลัวมันติดกระทะนะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช
ค่รับ
อ่า พอ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาผักกาดดองกับหมูสามชั้นลงไปผัด
ครับ
กับไอ้ที่ไอ้เต้าเจี้ยวเมื่อกี้
เครื่องทั้งหลายที่เราผัดไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ค่ะ แล้วก็ เติมน้ำลงไปให้พอท่วม
คือผัดนี่ผัดให้มันทั่วให้มันคลุกทั่วก่อนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันจำเป็นไหมครับว่าจะต้องดูเรื่องของตัวผักกาดดองว่าต้องผัดให้มันสุกไม่สุกยังไงอาจารย์
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลยเพราะเดี๋ยวก็ต้มอยู่แล้ว
ไม่ต้องเลยอ่ะ ค่ะเพราะผัดให้มันเคลือบน้ำมันคือให้มันกลิ่นมีกลิ่นเคลือบ
ฮะ ได้แล้วก็ให้มันทั่วๆกันกับหลายๆอย่างที่เราใส่ไปก่อนหน้านี้
แค่นั้น ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็จากนั้นก็คือเติมน้ำลงไปให้พอท่วม
ครับ
แล้วก็ตุ๋นด้วยไฟอ่อน
ครับ
ที่ใช้เรียกคำว่าตุ๋นด้วยไฟอ่อนเพราะเนื่องจากว่า หมูสามชั้นพอเราไปทอดให้ค่อนข้างเหลืองแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยเละแล้วแหละ
ครับ
เพราะมันจะ ถูกไอ้ความ เหลืองเนี่ยเคลือบเอาไว้
มันรัดมันรัดตัวครับอยู่ข้างนอก
ค่ะ ไอ้ที่จะเปื่อยคือเหลือแค่หนังมันจะทำให้เปื่อยขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ผักกาดดองมันก็จะทำให้ตัวผักกาดดองเนี่ยนิ่ม
เพราะว่าไขมัน
จากไขมัน
ครับ
นะคะต้มไปจนกระทั่ง พอมันเริ่มผักกาดดองมันเริ่มนิ่ม
ครับ
สักนิดหนึ่งคือไม่ต้องให้ผักกาดดองเปื่อยนะมันไม่มีทางเปื่อยหรอกนะคะ
<laughs> ครับอันนี้เรา
ก็เริ่มปรุงรส
รสชาติที่มันควรจะเป็นเนี่ยคือยังไงครับอาจารย์
เค็มกับเปรี้ยวค่ะเค็มเปรี้ยวเผ็ดตาม
แต่เป็นเค็มเปรี้ยวชนิดที่ต้องซดน้ำได้เนาะ
ใช่ค่ะต้องซดน้ำได้
อ่า ครับ
ใส่น้ำมันหอยท่าน เชฟพิชิตบอกว่าให้ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยน้ำปลา
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ทดลองชิมรสดู
ครับ
สุดท้ายคือเอาปลาที่ทอดไว้อะมาใส่เป็นส่วนสุดท้าย
ครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันเละ
ใช่ค่ะ
ครับ เอ๊ะตอนผมขอกลับไปที่ตอนชิมปรุงรสอาจารย์ถ้าสมมติว่าคือเราไม่รู้ใช่ไหมว่าผักกาดดองเรามันดองแค่ไหนเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเต้าเจี้ยวอ่ะมันเค็มมากเค็มน้อย
ใช่ใช่ค่ะ เค็มมากเค็มน้อย
งั้นตอนที่เราชิมรสถ้าสมมติว่า เค็มยังไม่พอใส่อะไรครับ
น้ำปลาค่ะ
ไม่เกลือนะ
ไม่เกลือค่ะ
น้ำปลานะครับแล้ว
ใส่น้ำปลาได้
ถ้าเปรี้ยวน้อยอาจารย์
โดยเปรี้ยวน้อยเนี่ย โดยทั่วไปจะนิยมเติมน้ำ
น้ำผักกาดดอง
ดอง
นะครับไม่ใช่ว่าบีบมะนาวลงไปไม่ใช่นะฮะ
ไม่ค่ะไม่
ต้องเป็นน้ำผักกาดดองนะครับใส่เข้าไป
ค่ะเพราะความเปรี้ยวมันคนละแบบ
กลิ่นเกลิ่นอะไรไม่เหมือนกันทั้งสิ้น
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้คือเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว
เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ
เวลารับประทานก็เนี่ยกินด้วยกันเลยคือซดน้ำเข้าไปนะครับแล้วก็มันจะมีขิงมีอะไรอยู่อันนั้นอยู่แล้วนะครับพริกเพิกเลยมันก็จะช่วยตัดเลี่ยนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยทีนี้ในกรณีกินง่ายขายคล่องของเราครับกินอร่อยอย่างเดียวไม่พอเราต้องหา รายได้เข้าบ้านด้วย
ใช่ค่ะ
เรามีคำแนะนำยังไงกับการขายเจ้าตัวนี้ครับอาจารย์ต้มผักกาดดองปลาช่อนกับหมูสามชั้น
ตัวที่เราต้องการให้มันมีรสชาตินะคะคือตัวผักกาดดอง
ครับ
ส่วนปลาช่อนเนี่ย ด้วยความที่มันทอดสุกแล้วเนี่ย
ครับ
โดยทั่วไปมักจะเป็นตัว top
ครับ
ตัวตกแต่ง
อา
และตัวที่เพิ่มมูลค่า
อาครับคือมันไม่จำเป็นต้องไปต้มด้วยกันเลย
นะคะ ใช่ค่ะนะคะคือ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเป็นไปได้
ครับ
ให้ต้มหม้อใหญ่ๆไว้เลย
ไอ้ตัวเนี้ยนะครับไปเพิ่มสัดส่วนเอาเองตามที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นะครับ
ใช่ค่ะ โดยในหม้อนั้นก็จะมีตัวหลักคือผักกาดดองกับหมูสามชั้น
ครับแล้วก็เครื่องเคราทั้งหลายอะครับ
มันจะทำให้นุ่มค่ะ แล้วก็มีพวกพริก
ครับ
นะคะขิง
ครับ
ต้มน้ำซุปให้อร่อยนะคะส่วนปลาทอดไว้ต่างหาก
ครับ แยกไว้ ครับ
นะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่า ลูกค้าสั่ง
ครับ
นะคะเราก็ตักไอ้ผักกาดดองอยู่ในหม้อกับหมูสามชั้นลงหม้อ
ครับ ครับอ่า
พอตั้งให้เดือด
ครับ
พอตั้งให้เดือดทันทีแล้วก็เอาปลาเนี่ยค่ะ top ลงไปใส่ตอนเดือดเนี่ยแหละนะคะ
ครับ ครับ
พอเสร็จเรียบร้อย
ก็เทใส่ชาม
ปิดไฟแล้วก็เทใส่ชาม
อาอันนี้คือหน้าร้าน
หน้าร้านค่ะซึ่งอาจจะตกแต่งด้วยผักชีพริกซอยอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้มีความสวยงาม
ครับ ได้
บางทีอาจจะเติมด้วยขิงซอยก็ได้
แต่ว่ารสชาติเนี่ยคือต้องเป็นรสชาติที่เราทำเสร็จเอาไว้ก่อนเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้คือหน้าร้านเป็นแบบนี้ซึ่งมันก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาสะสวยทำสดๆใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็น Delivery ล่ะอาจารย์
Delivery ก็ ไม่แนะนำให้เอาปลาลงไปต้มเลย
ครับ
แยกปลาให้ลูกค้าไป
ครับ
นะคะ
คือน้ำแกงที่มีผักกาดดองแล้วก็มีหมูสามชั้นเนี่ยถุงหนึ่งนะครับแล้วก็ปลา
กับหมูสามชั้น ค่ะ แล้วก็มีปลา
แยกไปจะชิ้นสองชิ้นก็แล้วแต่ราคาที่คุณตั้ง
ถูกต้องค่ะทีนี้บางทีเนี่ย
ครับ
ลูกค้าบอกว่าเพิ่มปลา
อืม
เราต้องมีราคาของปลาที่เราแยกเอาไว้ด้วยนะคะ
ซึ่งนั่นคือคุณต้องคำนวณต้นทุน
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ในปัจจุบันเนี้ยถ้าปลาช่อนเนี่ยมันหายาก
ครับ
นะคะและอาจจะใช้เนื้อปลาที่เป็นเนื้อปลาที่เป็นเนื้อแข็งนิดนึงอย่าใช้ปลาดอลลี่เพราะทอดมันเละ
ครับ ใช่
ต้องใช้เนื้อปลาที่เป็นเนื้อในลักษณะเดียวกันแล้วก็ทอดไว้เป็นชิ้นชิ้น
ครับ
นะคะอย่างบางทีเนี่ยลูกค้าบอกว่าเราอาจจะมีขนาด
ครับ
จานเล็กจานกลางจานใหญ่
ครับ
นะคะ ลูกค้าบอกขอจานกลางแล้วบอกว่า ออเดอร์มาแล้วมีลูกค้า3คนแล้วก็ให้ปลา3ชิ้นจะได้ไม่ต้องแยกกัน
อ๋อแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งปลาเนี่ยตอนที่เราบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าเป็นปลาช่อนเราหั่นแบบว่าหั่นเป็นแว่นก็คือหั่นไปทั้งก้างกลางเลยด้วยเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมครับว่าเราจะแล่ปลาเฉพาะเนื้อเพื่อที่
เป็นไปได้ค่ะ
แล้วก็ทอดใช่ไหมถ้างั้นที่ผมจะอยากให้อาจารย์ช่วยกรุณาแนะนำก็คือว่าถ้าไม่ใช่เนื้อปลาช่อนเนี่ยมันมีเนื้อปลาอื่นใดที่เราแล่แต่เนื้อแล้วทำให้
ใช่
texture มันเนี่ยยังใช้ได้กับตัวต้มผักกาดเนี่ยครับอาจารย์
จริงๆแล้วโดยหลักเนี่ยมันควรที่จะใช้ปลาช่อนเนี่ยเป็นตัวหลักนะคะ
เพราะชื่อมันคือต้มปลาช่อน
ใช่ชื่อมันคือต้มปลาช่อนเนี่ยแหละ
<laughs> ครับ
แล้วก็บางทีลูกค้าที่มาเนี่ยก็คือเป็นต้มปลาช่อนมาเพราะต้มปลาช่อนก็มี
ครับ อ๋อครับครับ
นะคะแต่ถ้าสมมุติเราจำเป็นที่เราหาปลาช่อนไม่ได้นะคะเนื้อปลากระพง
อืม อืมก็ยังได้อยู่
ก็ยังได้อยู่
เพราะว่าพอทอดออกมามันก็น่าจะพอใกล้เคียงบ้างแต่เนื้อปลากระพงกับปลาช่อนมันก็ปลากระพงมันจะแพงกว่าไหมอาจารย์
แล้ว แพงกว่า
ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นก็อย่าเลยปลาช่อนนี่แหละ
<chuckles> อืม <chuckles> ค่ะ
<laughs> อันนี้ผมถามเผื่อไว้เฉยๆเผื่อมีอะไรที่มันถูกกว่าแล้วได้ texture ไม่มีใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ มันไม่ค่อยมีอะนะคะเพราะว่าอย่างเนื้อปลาบางอย่างเนี่ยพอเอามาทอดแล้วมันเละ
อ่า อืม
ทอดแล้วเนื้อมัน
ถ้างั้
texture มันเนื้อมันเละมากกว่า
นลืมคำถามนี้ไปก็จงใช้ปลาช่อนไปเถอะ <laughs> ชื่อมันคือต้มผักกาดดองปลาช่อนนะฮะส่วนหมูสามชั้นก็อย่าลืมหั่นชิ้นใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะครับตอนที่เราไปรวนแล้วมันรัดตัวลงมามันจะได้ไม่แข็ง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าเดี๋ยวต่อไปจะไปต้มก็ตามเนี่ยถ้าชิ้นมันเป็นเนื้อเป็นหนังหน่อยมันก็น่ากิน
น่ากินค่ะ
นะ ครับ
แล้วมันก็จะมีรสชาติคือตัวเนื้อหมูสามชั้นน่ะมันจะมีทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวเข้าไปอยู่ในหมูสามชั้นด้วย
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยมันจะน่ารับประทานด้วย
ก็เอาลองไปทำขายกันให้คล่องๆนะครับพัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องกับเมนูต้มผักกาดดองปลาช่อนกับหมูสามชั้นวันนี้หมดเวลาเท่านี้แล้วเมนูหน้าเป็นอะไรติดตามกันครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ